สวัสดีทุกคน ตอนนี้อยู่อ่อนนุชเจ็ดสิบกว่าๆเราจะมาร้านเสื้อผ้ามือสองไปเดี๋ยวลองเข้าไปดูกัน ถ้าเทปนี้ได้ on แสดงว่าเราได้เสื้อผ้าไป แต่ถ้าไม่ on คือไม่ได้เสื้อผ้านั้นแหละ ไปดูกัน ตอนนี้อยู่ที่ชั้นสามเดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูจากชั้นนี้แล้วกัน ไปมาลองดูหาช้างเผือก เก๋อยู่นะตัวนี้ ใส่อยู่บ้านสวยๆเอาตัวนี้แหละ หนึ่ง ทุกคนบางทีแล้วแต่ taste นะทุกคนว่าใครจะเอาไป mix and match ยังไงเนาะ มันก็มีเสื้อผ้าหลายรูปแบบบางคนก็ชอบบางคนไม่ชอบ ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบสไตล์ไหนแต่งตัวแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยก็มาลองดูกันได้ แล้วไป mix and match กัน ส่วนสไตล์เราก็คือ มีความโชคดีอยู่นิดนึงตรงที่สไตล์เราไม่เหมือนใครเพราะฉะนั้นเราจะมีความไม่ต้องไปแย่งกับใครเพราะว่าไม่มีใครมาแย่งของของเราอะไรอย่างนี้อุ้ยนี่โซนเสื้อผ้าเด็ก นี้ขออนุญาตลองใส่ก่อนก็โอเคเอาไว้ไปเที่ยวญี่ปุ่นเนาะมันเป็นสไตล์ญี่ปุ่น เอ๊ะ ตัวนี้แปลกๆไม่น่าจะเหมาะกับเรา นี่ ส่วนใหญ่เราไม่อยู่แต่มุมนี้เนาะมุมชุดยูกะตะยาวๆนี่ ผมถ้าชอบแบบนี้แหละ โอ้ยชุดนี้มีความเก่า มีความเก่าน่าจะเป็นชุดโบราณ ยูกะตะ อุ้ยเอาไว้ใส่ไปญี่ปุ่น นี่ ตัวนี้น่าจะเป็นต้นแบบนะยังมีกระดาษแข็งอยู่ในนี้อยู่เลย ตัวนี้ผ้าจะมีความโปร่ง น่าจะใส่หน้าร้อนญี่ปุ่น ตัวนี้เอาตัวนี้เอาตัวนี้เอา อืมตัวนี้เสียดายแขนหายไปข้างหนึ่ง สวยนะเนี่ย เสียดายแขนหายอ่ะ โอ้ยตัวนี้เกอิชามากตัวนี้สวยมาก มีความเกชาดูสิ ฉันต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ในการดูเสื้อผ้าทั้งหมดนี้ อันนี้คือชั้นสองนะจ๊ะ นู่นเอากองไว้ตรงนู้นก่อนที่ฉันจะเอา จะแบกไปยังไงก่อน เฮ้ยทำไม โอเคไหมวะ จะใส่แต่ชอบจังเลยอ่ะ นึกถึงเจ โอเคไหมอ่ะ ก็ว่ามันแปลกๆ อ๋อ มันเป็นเดรสผู้หญิงไง <laughs> แล้วก็ว่าทรงมันแปลกๆนะ แต่ถ้าผู้หญิงใส่แล้วสวย อันนี้เคยเห็นยายชาวญี่ปุ่นใส่ตามคณะทัวร์เนาะ เอ๊ะ เกาหลีก็เคยเห็น มีไหม อย่างที่บอกเนาะว่าการที่เราชอบอะไรแปลกไม่เหมือนใคร มันก็ดีอย่างหนึ่ง เพราะว่าสไตล์เราคือมันหายากก็หายาก แต่ถ้ามันเจอไม่ต้องแย่งกับใคร เพราะว่าไม่มีใครชอบสไตล์เรา งงไหม งงหาเสื้อต่อดีกว่า แล้วเนี่ยทุกคนเราก็เลือกมาตั้งสิบกว่าชุด ทั้งๆที่เดี๋ยวเราก็จะไปเดินที่เมกาบางนาต่อเนาะ เพราะเราจะไปเดินโฮมโปร จะแพ็คยังไงก่อน แต่ก็เลือกต่อไปไหนๆก็มาแล้ว ทุกคนคิดว่าตอนนี้เราน่าจะต้องพอก่อน เพราะว่า แบกลงไปไม่ไหวแล้ว จะเอากลับบ้านยังไงก็ก็ไม่รู้ จ่ายเงินดีกว่า ไม่งั้นน่ะ <laughs> ต้องเหมารถกลับแล้ว นี่ ตอนนี้ออกมาเดินเซเว่นหากดตังก่อน เพราะว่าเขารับเป็นเงินสดนะจ๊ะ ไม่รับโอน ทั้งหมดประมาณเจ็ดร้อยอ่ะ เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดจะได้ไปยี่สิบเอ็ดตัว <laughs> เป็นเป็นกิโมโนไปสักเกือบยี่สิบละ ไป ได้เงินมาแล้วมาตอนนี้ก็มาจ่ายเงินจ้ะ ตัก ตอนนี้จ่ายเงินแล้ว แต่ว่าเราไม่น่าจะยัดได้ไปอีเกีย เราน่าจะต้องเอาของไปเก็บที่ห้องก่อน ยี่สิบเอ็ดชิ้นจ้ะ ยี่สิบเอ็ดตัว เอาของไปเก็บห้องดีกว่า ทุกคนตอนนี้ถึงห้องแล้วนะครับ กับผ้าสองถุงใหญ่นะครับ มันนานาจิตตังนะทุกคน ก็บางคนอาจจะเจอสิ่งที่ตัวเองชอบ บางคนอาจจะไม่เจอเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันเนาะ ก็ลองมาแวะเวียนดูก่อนได้นะครับ ถ้าเกิดไม่มีก็ให้รู้ไปว่าอ๋อโอเคมาแล้วแล้วมันไม่มีอะไรอย่างนี้ แล้วอาจจะโชคดีว่าเฮ้ยเจอแนวที่เราชอบอะไรอย่างนี้ ก็ลองหาหาดูก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคน แล้วก็ เดี๋ยวคืนนี้ค่อยมาจัดการ ตอนนี้เราจะไป เมกาบางนาก่อน บ๊ายบายทุกคน ขอให้เป็นวันที่ดีครับ เย้